สวัสดีครับผม เดี๋ยววันนี้ รีวิวอีก อีกสามชิ้นนะครับสองชิ้นสามชิ้น ในกล่องเดียวนะครับ ซื้อมาในกล่องเดียว อันนี้ทางร้านเขาดีนะ สินค้าก็ สินค้าก็เป็นพลาสติกนะครับ แต่ใส่กล่องมา เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ใส่กล่องมาเป็นยังไง อืม อันนี้ เป็นแคมป์นะครับผม แบบนี้ เป็นพลาสติก ใส่กล่องมา โอโอเคครับ อันนี้ผมซื้อมาสองยี่ห้อนะครับ พร้อมกัน อันนี้ของ INGCO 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 สี่ชิ้น นะครับ ของ Total เฮ้ย ห้าชิ้นสิ ผมซื้อมาห้าชิ้น อย่างละห้าชิ้น ราคาก็ประมาณไม่เกินสามสิบบาทนะครับ ตัวนี้ไม่เกินสามสิบบาท ตัวละ ตัวละไม่เกินสามสิบบาทนะ แล้วก็ตัวนี้เป็น จำปาของ Total อันนี้ค่อยว่ากัน ในกล่องก็มี นามบัตรด้วย โอเคครับ ตัวนี้เป็น ตัวหนีบ โอ้ แข็งนะ ผมซื้อมาสองยี่ห้อพร้อมกัน อยากรู้ว่ามัน มันเป็นยังไง <laughs> ก็น่าจะเหมือนกันนะ แพลตฟอร์มเดียวกัน สิบสองกิโลเหมือนกัน ประมาณนี้ครับผม อันนี้แคมหนีบ แคมหนีบสามนิ้วนะ ชื่อมัน ของ Total อันนี้ของ Total อันนี้ของ INGCO นะครับ ถ้าภาษาอังกฤษก็จะบอกว่า Spring Clamp หนึ่งร้อยสิบมิลสี่นิ้วนะครับ เขาก็จะติดตัวนี้ไว้ ตัว โอ้ เปิดปากกว้าง เปิดปากกว้างได้ประมาณสองนิ้วนะครับ เปิดปากกว้างได้ประมาณสองนิ้ว เท่าเท่าที่แรงบีบเรามีอ่ะสองนิ้ว ถ้าบีบข้างขวาล่ะ ถ้าผมบีบข้างขวามันจะได้กี่นิ้ว ได้ประมาณก็สองนิ้วเหมือนเดิมมาแหละ เพราะว่ามันสองนิ้วครึ่ง ได้ประมาณสองนิ้วครับ แรงบีบผมนะ ก็น่าจะประก็จะสุดแล้วล่ะ ก็น่าจะสุดนะ สองสองนิ้วครึ่งครับ ประมาณสองนิ้วครึ่ง บีบสุดๆสองมือเลย อของ INGCO นะครับผม ก็จะประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ เอ่อ สองเซนครับ หน้ากว้างสองเซน ตัวข้างในจะเป็นประมาณสองเซนสี่ สองจุดสี่นะครับ สองจุดสี่มิล เฮ้ย สอง สอง สองเซนติเมตร กับอีกสี่มิลนะครับผม ด้านนี้ก็จะประมาณไม่ถึงสองเซนนะครับ หนึ่งจุดแปด เซน หนึ่งจุดแปด เซน ตัวสปริงข้างในนี่ โอ้โห อย่างแข็งเลย น่าจะทนครับ ต้องลองใช้ดูก่อน ตัวนี้ โอ้ ตัวนี้พิมพ์โลโก้ใส่นะครับ พิมพ์โลโก้ใส่ ตัวนี้ตัวนี้ เป็น น่าจะเห็นนะครับ พิมพ์ยี่ห้อใส่ พิมพ์โลโก้ใส่ในตัวมันเลย โอเค แล้วตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะ นะ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับผม ตีตาโลโก้ใส่ โอ้ ถือว่าเป็น ของดีระดับหนึ่งนะ ผมว่านะ ก็ต้องเอาไปใช้ดูครับ แต่แรงผู้หญิงหนีบนี่ผมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า โอ้ ถือว่ามือซ้ายเป็นแรงผู้หญิงไปแล้วกัน ก็น่าจะได้นะ เออ ก็ ส่วนตัวจับก็ ไม่เยอะครับ ห้าเซน หกเซน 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 ตัวนี้ ตัวนี้ผมเอามาหนีบแบบนี้ อันนี้รีวิวไปแล้วนะครับ คลิปที่แล้วเมื่อกี้ ผมเอามาทำงานด้าน ด้านไอ แบบนี้ เข้าฉากแบบนี้ครับ เดี๋ยวเอาเข้าฉากให้ดู เอาตัวเล็กๆมาให้ดู อ่ะ อันนี้ลงไปก่อน ตัวละไม่เกินสามสิบบาทนะครับ ราคาถูกดี ผลิตเองไม่ได้นะครับ ทุกอย่างที่ซื้อผลิตเองไม่ได้ ยังไงก็ต้องซื้อครับ เนี่ยที่ผมเอามาผมเอามาทำแบบนี้ แต่สุดท้ายแล้วไม้มันหนา มันหนีบไม่ได้ เดี๋ยวผม ผมไม่ได้มาใช้กับงานนี้นะ ผมเอามาใช้กับงานไม้สนบางๆ เนี่ยตัวนี้ครับไม้สนที่ผมจะทำ จะเอามาเข้ามุมอย่างนี้นะครับ น่าจะดีดได้นะ โอ้โอเคครับพอดีเลย แบบนี้ ก็จะประมาณนี้แหละครับ ก็เคาะนิ้วหน่อย ก็ นะครับ ก็เอาตรงนี้ให้มันแนบสนิท หน้าที่ของ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ แล้วก็ยึดยิง เออยิงเครื่องยิงนะครับ หรือไม่ก็ขันน็อต มันก็จะสะดวกตรงนี้แหละ ก็จะใช้งานได้พอดี นะครับผม อันนี้ทางที่ดี สามนิ้วนี่ก็ถ้าแรงผู้ชายมันก็โอเคนะ โอเคอยู่ครับผม ใช้เหมาะกับบางๆแค่นี้แหละ ผมคิดว่า สามนิ้ว คีมคีม หนีบสามนิ้ว ถ้าใช้ตัวใหญ่น่าจะเป็นสักสี่นิ้วห้านิ้วขึ้นไป ราคาก็จะสูงตามนะครับ ตัวยิงเจาะๆ ก็โอเคครับผม แนะนำการใช้งานเป็นที่เรียบร้อย ก็ยึดทีละอันนะ อย่ายึด ยึดทีละอันแบบนี้ ก็โอเคนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ Total Eco นะครับ เหมือนกัน โอเคครับ ขอบคุณมากครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม มีคนกวน กวนละกวนละ